สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีเรียนตอนเช้าเนาะ หลายคลิปหลายตอน ไม่สบายครับ หลังจากสงกรานต์มาก็ไม่สบายเลย มายามจันทร์ครับ จันทร์หลังนี้ไม่ลั่น หลังนู้นลั่นครับ ไม่ได้มายามหลายวันแล้ว ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลง โดนฝนมั่ง แต่เราไม่ได้เล่นสงกรานต์หรอก ร้อน อากาศร้อน ก็เลยไม่สบาย ไอ ไอปวดหัว ตัว ตัวร้อน <coughs> มีน้ำมูกด้วย ดูว่าจะได้อะไร ดูว่าได้อะไร อะไรกิน ว่าอะไรเข้า มันลั่นอะไรอย่างนั้น ฝาไม่ปิด ฝาไม่ปิด เดี๋ยวดู ลั่นอยู่ครับ แต่ฝานไม่ปิดเนาะ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ หอยขมมันอยู่กับฝาฝาจัน ก็เลยมันไม่ปิด ฝามันไม่ลั่นลงเนาะ มันไม่ปิดฝา สวัสดีครับ